สวัสดีครับ พบกับรถมือสองของ Master นะครับ มาดูรถสวยๆกันอีกสักคันหนึ่งนะครับ กับ Mazda สาม สองจุดศูนย์ SP Sport นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ตอนนี้ผมลงรูปไปใน Facebook นะครับ ก็ถ้าติดตามคลิปนี้ก็เดี๋ยวลองชมรายละเอียดตัวรถนะครับ ว่ามันสวยขนาดไหนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองพาชมรอบๆคันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น สองจุดศูนย์ SP เนี่ย มันจะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ ก็ตัวท็อปมันจะเพิ่มอะไรมาบ้างนะครับ อ่า ดูเช่นไฟเลี้ยวนะครับ ไปอยู่ด้านมุมกันชนด้านล่างนี้นะครับ พร้อม fog lamp ด้านล่างนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อม daytime นะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ ตัวกล้องเนี่ยมันก็สามารถดูจากหน้าจอนะครับ มันจะขึ้นได้รอบคันได้เลยนะครับ ตัวสปอร์ตเนี่ยล้อแม็กจะเป็นขอบ สิบแปด นะครับ ครับเดี๋ยวพอมาดูรอบๆนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่ฮิตนิยมมากนะครับ สองจุดศูนย์ SP ท่อจะเป็นท่อคู่นะครับ โอเค เซ็นเซอร์ท้ายนะครับ ไปดูด้านหลังก่อน ห้องสัมภาระท้ายนะครับ ข้อสไตล์ Mazda นะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูตรงด้านล่างก่อนนะครับ ตัวช่องยางอะไหล่นะครับ นี่นะครับ พวกริ้วรอยในเรื่องการชนก็จะไม่มีนะครับ คันนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับ น็อตฝาประตูท้ายก็ยังเดิมอยู่นะครับ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับ ตะเข็บนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ เราบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงนะครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ นี่ก็จะเป็นไซ Skyactiv Technology นะครับ รถปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ น้อยนะครับ เพียงช่วง หกหมื่นห้าพัน นะครับ ครับ นะครับ น็อตก็จะเป็นน็อตเดิมนะครับ ฝาแก้มไม่มีถอด โอเค เดี๋ยวผมลองพาไปดูภายในตัวรถครับ มาดูภายในตัวรถนะครับ ดูจากแผงข้างประตูนะครับ นี่นะครับ ภายในมันจะเป็นสีดำนะครับ ตัวเบาะนะครับ จะเป็นไฟฟ้านะครับ ออปชันที่พวงมาลัยนะครับ ก็จะมีพวก Adaptive Control นะครับ Cruise Control นะครับ นี่ครับ Cruise Control แล้วก็ Paddle Shift นะครับ อ่าครบเลยนะครับ นี่ครับเลขไมล์นะครับ อยู่ช่วงห้าหมื่นเอ้ยหกหมื่นห้านะครับขอโทษทีครับ นะครับหกหมื่นห้านะครับ น้อยนะครับ สำหรับปีสิบแปดนะครับ ตัวนี้นะครับเช็คระยะตรงระยะหมดนะครับ มี book service ให้นะครับ ฟังก์ชันนะครับ นะครับ ตัวกล้อง สามหกศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็จะมี Navigator ด้วยนะครับ สวยพร้อมใช้เลยนะครับคันนี้ก็เดี๋ยวไปดูเรื่องของราคาแล้วก็ไฟแนนซ์นะครับผม ครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาสรุปเรื่องของราคานะครับ Mazda สาม สองจุดศูนย์ SP นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์อยู่ หกหมื่นห้าพัน นะครับ ราคานะครับ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน นะครับ ตัวนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ สอบถามมันเข้ามาได้นะครับ หลังจากลงคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่สนใจ ดูรถ ของรถมาสเตอร์มือสองนะครับ ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณครับ